อ่าเริ่มต้นที่ครับอ่าเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ร่ำรวยร่ำรวยนะ
จ้าเจริญพรคุณโยมเออ มือนี่เมืองหมอน้ำมีความสุขเลยโยมเด้อเมืองก่อนบัตรทงมน เออบัตรทงมนพี่นาเออเมษา
มาจากทางไหนเนาะนี่
อ้าว ยี่สิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธา
อ๋อศรีนรงค์เหรอ โอ้แต่
อ่าเอฟ ซี
อำเภอศรีนรงค์นี่นี่โอ้นู่น
เอฟ ซีเต้าหยองมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่ เอฟ ซี ไอ้ศรีนรงค์
อ่าหนึ่งสองสามโอ้สวยนะรูปนี้
เอ้ยนู่นนะ ใช่นู่นใช่ไหมโอ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เอฟ
้
ซี เต้าหยองนะครับเดินทางมาถึงแล้วเออ
ศรีนรงค์อือหือ
เออเดินทางมาถึงแล้วเดินเต้าหยองเออเต้าหยอง
ถ้าแต่ออกมา
อันนี้มาจากไหนโยมนี่
อำเภอศรีนรงค์
ศรีนรงค์สังขานะครับนี่เดินทางมาถึงแล้วแม่เอฟ
โอ้โห สุดยอดเลย
ซี เดินทางมาถึงแล้วอาญาติโยมท่านใดอยากจะ บูชาเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่ออ่าก็เรียนเชิญเจริญพร เออ อ๋อโยมอยากได้น้ำมนต์อ้าวพูดด้วยรดน้ำมนต์โอเค อ้าวอันนี้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้อ้าว อันนี้ เอฟ ซี เต้าหยองขอให้โชคดีวันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรวยเบอร์ให้มั่งให้มีให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองไอ้ขอหัวให้อีกอ้าวมาไกลขอหัวให้หน่อยศรีนรงค์กลางวางเมษา เออ
อืมจ้ะ เต้อืม
อ้าวขอเสียงหน่อยเออ ขอบคุณทีมงานดอกไม้เอ่อ
เออตอนนั้นจะไม่เสียตังค์ให้แล้วเนี่ย
อ่าโบ
โอ้ไม่เป็นไรหนูใส่ให้
เออได้มา
โยมที่เดินผ่านไปผ่านมาร่วมทำบุญนะโยมนะอ่าร่วมทำบุญนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ววันนี้ ของมากมายนะ
สุดยอดเลยสาธุนี่
เออ <laughs> อายุอายุวันโนสุขังพลังให้ลูกหลานร่ำรวยอ่ะ ขอบคุณเอ่อ ลูกๆหลานๆที่เดินทางมา
ซื้อแล้วหนึ่งใบจ้ามีโอกาสนะจ๊ะ
อ่ารวมด้วยช่วยกันนะครับนะรวมด้วยช่วยกันบ้านเรา อ่ะ อ่าในเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วได้มาก่อนแล้วขอให้มั่งขอให้มีขอให้
อืม
ผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวผมมอบให้มอบวัตถุมงคลให้ครับผม
ฮะขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณมากขอบคุณมากเลยโอ้สาธุเจริญเจริญเด้อโอ้
เอาไหม ชอบยังไงวะ มีดอกกระเจ้าเลย นี่รถครับรถรถ
อ๋อดีเนาะครับ อืม
อาดาริ่งมาถ่ายรูปให หลวงพ่อเราเนี่ยกำลังพูด เออ ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญลูกหลานบ้านเรานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันใครจะบูชาเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อเริ่มตั้งแต่องค์สองพันเก้า หมู่บ้าน ญาติโยมท่านใดอยากจะ ร่วม บูชา เหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เชิญเชิญเรียนเชิญเจริญพร ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เตรียมหมดเนาะ อันนี้รถตาหยองนะนี่ อายินดีต้อนรับวันนี้เต้าหยองมาถึงแล้วนี่กับพระเอก อายินดีต้อนรับคณะนางเอกพระเอกหมอลำกำลังเดินทางเข้างานนะครับนี่น้องแต้วสุกัญญาก็เดินทางมาถึงแล้วห้าเจ็ดห้าเจ็ด เออ สาธุสาธุอ้าวให้ลูกหลานมั่งมีคุณยายทั้งหลาย
เปิดปาก ไม่ใช่ปาก
แหมบัตรหน้างานเรานะยายนะเออ
เราไปเล่นของเล่นก่อน
เอาไปลุ้นเอารถไฟฟ้าเออ
ฮะ
จำได
จริงเหร้อ
จริงจำได้เลยที่ไปถ่ายอยู่นู่นน่ะ
ที่ที่ไหนที่ไหนลูกที่ไหน
ไอเนี่ยบ้านบากไง
อ๋อ <laughs> จำได้เหรอ
จำได
เก่ง้จังเลยอ๋อ
อ๋อ
เลยนะ
โอเคลูกไปจ้ะ
โอ้สะดือจอ
ดุมลำเด้อลูกเด้อครับ
ใช่
จ้ะโชคดีเด้อโอ้เก่งเก่ง
เอ้บ้านเรานี่ไม่ต้องซื้อตั๋วใช่ไหมเนี่ย เออมานั่งนี่ พระบ้านไหนมานั่งพูดอยู่แต่ว่า โอ้อยากไปโก้อ้าวเออให้มั่งให้มีเอา ยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธา จ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ข้างในนะ เราอนุญาตเฉพาะรถพระเอกนางเอกทีมงานของหมอลำนะครับสาธุสาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เคราะห์ปีเคราะห์เคลื่อนเคราะห์เดือนเคราะห์วันหายทุกข์หายโรคหายภัย เอาเรียนเชิญเจริญพรเนอะคุณญาติคุณโยมซื้อตั๋ว วันนี้ก็จับจองมองหาเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เรียนเชิญเจริญพร เริ่มต้นที่ห้าบาทสิบบาทห้าทีเดียวเด้อเออ
มาไหมหลวงพ่อ
เออ
มันกำลัง
ใช่ มาช่วย ช่วยกัน
ใช่ใช่หนูกำลังอาบน้ำ
อ๋อใช่ด้วยจ้ะ เออ
อ๋อ
ให้แต่กันเองเนาะหลวงพ่อ
อืม
ใจกับกันเองวะเนาะเกรงใจกันบ้างกันเองนะ
บ้านบ้านพินาดาจอติงมาเลย
เออก็โจกแล้วโจกอีกเนาะ
โอ้เรามาสิละคอยเจียวโอ้
เอออนุโมทนาสาธุสาธุ
ขอบคุณนะคะคุณปู่
เออ
ขอได้รางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปจองหรือยังที่นั่ง จองแล้วค่ะ เอฟ ซี หมอลำค่ะ ต้องไปจองตั้งแต่
อะไร
ขออนุญาตปักโบหน่อยนะคะ ทำบุญกับทางวัดเรานะคะ
จ้าสาธุอ่าปักโบเอาเนาะญาติพี่น้องบ้านเราบอกพระโอนสระ อ่าเออ ให้ปักโบเอา
รถ
ป๋าดีเจเราแม่สุดยอดเลยอ่ะเนาะ อ่าร่วมกันบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาอ่า เริ่มที่เหรียญบูชาเหรียญละห้าสิบเก้าบาทยันไปจนถึงสอง สองร้อยห้าสิบไปจนถึงสองพันเก้าญาติโยมติดต่อได้ โอ้สวัสดีโยมเออโอ้หนอเออ พ่อ โอ้ อะไรเว้ยมีแต่คนหูจักตัวนี้ อ้าวสาธุสาธุเออ